สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนคลับทนายเพื่อประชาชนฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ชัยพล ดูขุนพลวงแหวนรอบนอก ที่ชัยพลนับถือเชิญเข้าบ้านจิกเรียกทนายของชัยพลแบบนี้ จะแหกปากบอกพวกมันได้หรือยังว่าชัยพลเป็นคนซานไปกราบขอให้ทนายมาช่วยคดีชัยพลไม่ได้จ่ายเงินค่าจ้าง มันเริ่มไม่ไหวเข้าไปทุกทีแล้วนะชัยพล คนรอบตัวชัยพลปากเป็นแบบนี้นี่เองคนดีๆถึงถอดใจจากชัยพล ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับได้แนบภาพที่เป็นคอมเมนต์จาก YouTube ไว้ดังนี้ วันที่ลุงโดนจับ มาดามเขาไปช่วยลุง นะแต่ถัดมานะครับบอกว่า อย่ามั่วตั้มเขาจ้างมันมามาดามเข้ามาด้วยใจครับผมอยู่ในเหตุการณ์ เรามาฟังความคิดเห็น จากกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชนนะครับคนแรกบอกว่า วันที่ชัยพลโดนจับน่ะลาเต้ไปช่วยอะไรคะสงสัยจริงๆถัดมานะครับบอกว่า มันมโนจะป้าช่วยทิปถัดมานะครับบอกว่าคนส่วนมากคิดว่านกแสกเอาโฉนดที่ดินไปช่วยค่ะถัดมานะครับบอกว่าเรื่องนี้ต้องให้ทนายสก.ตอบว่าเจ้าของโฉนดจริงๆคือใครคนที่บินไปวันนั้นเตรียมไว้เผื่อจะได้ใช้โฉนด เอ็มเดอร์ก็รู้ดีว่าใครเพราะเอ็มเดอร์เป็นคนไปรับรองเบิกจ่ายค่าที่พักให้โดยใช้เงินบริจาคที่ลาเต้เรี่ยไรในกลุ่มไลน์ผ่านบัญชีเอ็มเดอร์ เงินก้อนเดียว กับที่ช่วยค่าน้ำมันทนายตั้มมา 9,000 นั่นแหละ อันไหนช่วยจริงเราก็เล่าตามจริงไม่บิดเบือนถัดมานะครับบอกว่า เห็นแต่ยายแตนกะทนายตั้มและ YouTube อีก 3-4 คน ไม่เห็นเงา หมาจุดๆๆเลยถัดมานะครับบอกว่า ไม่รู้ว่าช่วยแบบไหน ช่วยจนอัยการสั่งฟ้องไปแล้วถัดมานะครับบอกว่า ดูทรงแล้วเหมือนช่วยกำจัด ไม่ให้คุณทนายตั้มมาช่วยลุงพลมากกว่า กลัวลุงพลจะชนะคดีเหมือนใครจ้างมาทำทีเป็นผู้หวังดีแต่แอบแทงข้างหลัง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ในที่สุดหญิงแกร่งของเราก็เอามือน้อยๆเอื้อมไปบนฟ้า เกี่ยวเมฆมาเป็นฝนพรมช่ำดับไฟ ร้อนรุ่มในกกอกอีกจนได้ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะชัยพล ดั่งแก้วแวววับจับจิต มิ่งมิตรชัยพลคือแตนสีแม่เอ่ยเลอค่ากว่ามณีในโลกล่า สุดฟ้านี้ มีแค่เธอรักษาไว้ให้ดีๆซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าเรื่องไรเหรอป้าเราตกข่าวถัดมานะครับบอกว่ามีดราม่าชัยพลกับน้าแต่ แล้วช่องแฉยันเงาเอาไปต่อยอดจนเกิดประเด็นด่าทอลามไปถึงครอบครัวยายแตน ยายแตนเลยออกตัวเคลียร์ดราม่าให้ทุกคนสงบกันค่ะถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณค่ะป้าถัดมานะครับบอกว่า สะเอะยังกะเรื่องตัวเองช่องนี้น่ะไม่ชอบถัดมานะครับบอกว่า ดีค่ะป้าที่ป้าแตนออกปกป้องครอบครัวถ้าไม่อย่างนั้นน่ะจะโดนเอาไปเล่นอีกเยอะเลยค่ะวงเล็บพวกนี้น่ะเล่นไม่เลิก ถัดมานะครับบอกว่าขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงนะ ตรงๆใครจะว่ายังไงอีชั้นก็ตามสะดวกนะคะเรื่องมันเกิดเพราะความปากพร่อยของผู้ชายสองคนแล้วกระพือหนักเพราะนกแสกขี้เสือก แต่คนที่ต้องมาขอโทษยกมือไหว้คนแรกกลับเป็นยายแตน ดิฉันถือความแกร่งของจิตใจนางจริงๆ ภูมิใจได้เลยนะคะ มี ไม่มากคนหรอกที่อีฉันจะชมว่าแกร่งถัดมานะครับบอกว่านกแสกมันไม่ชอบป้าแตนเพราะเคยดูมันพูดว่าให้ตาพลน่ะเตือนป้าแตนว่าพูดไม่เพราะค่ะถัดมานะครับบอกว่า ถ้าเป็นไปได้นะป้าแตนส่งน้องชายไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับบุคลิกและการพูดจะดีมากค่ะจะได้ไม่ปวดหัว ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เห็นว่าอีก 4 วันจะไปกกอกฝากชัยพลช่วยบอกตัวแทนขายครีมคนนี้ที่ด่าทนายตั้มรายวัน กล่าวหาว่าทนายตั้มเลือกทำแต่คดีดังหิวแสง หิวเงิน ไม่เคยช่วยเหลือประชาชนจริงๆฝากชัยพล บอกลาเต้ด้วยว่าชัยพลเองนั่นแหละ เป็นคนไปขอให้ทนายตั้มช่วยรับทำคดีให้ ไม่ใช่ทนายตั้มโดดเข้ามาเกาะ ขอทำคดี เพราะหิวแสงและชัยพลไม่ได้จ่ายเงินจ้างทนายชัยพลน่าจะต้องบอกให้ยูทูบเบอร์ที่เข้าใจผิดทนายตั้ม แล้วคอยกระแนะกระแหน หลายๆคนเข้าใจได้เสียทีและให้ทนายได้ทำหน้าที่อย่างสบายใจ ว่าจะไม่มีพวกสวะชั้นต่ำที่ไหนมาคอยใส่ร้ายด่าทอให้เสียกำลังใจ
ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์กับโพสต์นี้นะครับคนแรกบอกว่า ป้าเคยเอาคลิป อิเต้ลงให้ดูหลายครั้งแล้วทำไมไม่คิดจะกล่าวอะไรสักหน่อยเหรอคะ คนที่ตกเป็นผู้ต้องหาที่เลือก ให้ทนายตั้มช่วยทำคดีให้ อีจุดๆมันชักจะกำเริบขึ้นทุกวันทุกวันช่วยออกมาพูดเรื่องจริงเกี่ยวกับทนายตั้มของกลุ่มพวกเราด้วยนะคะตาพลถัดมานะครับบอกว่า ทนายตั้มเป็นทนายให้กับชัยพล และทำไมปล่อยให้คนจิตใจพิการต่ำตมมาด่าทนายล่ะคะถัดมานะครับบอกว่าคงต้องบอกให้ชัยพลให้ออกมาพูดด้วยตัวเองล้างมลทินให้กับทนายตั้มไปในตัวถัดมานะครับบอกว่า นกแสกกำลังพูดถึงตัวเองอยู่ใช่ไหมจ๊ะ ที่เอาตัวเองเข้ามาหาชัยพลเพื่อต้องการดังหิวแสงอยากมีคนรู้จักมี FC ติดตามจะได้มีช่องทางทำมาหากินในโลกออนไลน์ ทั้งที่หนีคดีความคดโกงและก่อหนี้สินไว้มาหลายปีคงคิดว่าคนคงไม่รู้จักอดีตที่ปิดบังความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning ค่ะวันนี้อีชั้นไม่มีอะไรมาเสิร์ฟสมาชิก มากมายนักเพราะกระทะหาย จะปรุงจะผัดก็ไม่ได้ เหลือแต่ตะหลิวฮา สืบพยานวันสุดท้ายสำหรับคดีแพ่งที่ศาลมีนบุรีคดีจุดๆฟ้องทนายตั้มเดิมพันหลักล้านไฮไลท์ของวันจะอยู่ที่หนึ่งในพยานของทนายตั้มคือไอ้ทิศอาคมของเรานั่นเองรอขึ้นสืบบ่ายคงมีอะไรสนุกสนุกมาเมาส์กันอีก พยานปากเอกส่งสารมาว่าแทบไข่แล้วพร้อมใส่เดี่ยวกับไอ้จุดๆทุกรูปแบบ ส่วนดราม่า เตี๋ยวเป็ด กับมดดำมดแดงมดตะนอยมาต่อยต้นพริก คนไหนหยุกหยิกคนนั้นต้องตด ให้เห็น รู้ดูฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ ให้คิดก่อนพูดอย่าใช้แต่อารมณ์ไม่งั้นความเดือดร้อนจะพุ่งชน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ฝากกำลังใจให้ทีมทนายและแอดคมนะคะส่วนดราม่าเป็ดนั้นคำพูดที่ออกสื่อแก้ไม่ได้ทีหลังนะคะถัดมานะครับบอกว่า ทนายตั้มและแอดคมสู้ๆค่ะถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆค่ะแอดคม เป็นกำลังใจให้ทีมทนายตั้มค่ะถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้แอดคมทนายตั้มทนายอาคมค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า อย่าขยับจริงๆป้า แต่มดดำก็พูดถูกก็แล้วแต่เขา มดดำบอก ถัดมานะครับบอกว่าวันนี้ดวงทนายตั้มดีกว่าไอ้จุดๆตั้มปีวอกไอ้จุดๆปีขานวันนี้หวันวอก ไอ้จุดๆชงเต็มๆตายแน่ๆไอ้จุดๆ